รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนของกลุ่มสยามไอยารา
ของ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ นี่นะคะ
ครับ
สถานีขนส่งจังหวัดสกลนครแห่งที่สองค่ะกำลังจะเดินทางไปที่กาฬสินธุ์นะคะ
ร้อง ฉันก็ร้องแบบไทยไทย ยิ้ม ฉันมีรอยยิ้ม พิมพ์ใจ พูดฉันพูดไม่เหมือนชาติใด ภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย
ครับ ตอนนี้เรามาถึงศูนย์ศิลปาชีพผ้าไหมแพรวา ตอนนี้เราจะกำลังจะเดินทางไปดู กรรมวิธีในการทอว่าได้ผ้าไหมกว่าจะได้ผ้าไหมกว่าจะได้เส้นไหมออกมา แล้วเอานำมาถักทอนี้ใช้กรรมวิธีอะไรบ้างตามมาเลยครับ
ตามมาเลยค่ะ
ครับ นี่ก็คือสวนหม่อน ที่ใช้ในการเลี้ยงไหมนะครับ
ครับซึ่ง
สวยงาม
ชาวบ้านนะครับก็จะ เขาก็จะมาเก็บจากที่นี่นะครับเพราะว่า เทศบาลนะครับเป็นคนปลูกไว้แล้วให้ชาวบ้านเก็บเอาไปเลี้ยง เลี้ยงหม่อนครับ
ครับ ซึ่งซึ่งนี้นะครับสาเหตุที่ตัดตัดมันออกเพื่อไม่ให้ต้นมันใหญ่ เพื่อจะให้เป็น พุ่มพุ่มเล็กๆเหมือนเหมือนด้านนู้นครับฝั่งด้านนู้น นี้เราก็เดินทางมาระยะหนึ่งมาถึงโรงเลี้ยงไหม
ค่ะซึ่งก็อยู่กับคุณแม่สมพรนะคะ
ตอนนี้
ซึ่งจะเป็นคนให้ข้อมูลเกี่ยวกับว่าเออเลี้ยงไหมเลี้ยงยังไง
เลี้ยงไหมเราได้เส้นไหมมายังไงใช้อะไรเลี้ยงประมาณนี้นะ
เข้าไปดูกันเลย
เข้าไปดูกัน
นี่นะคะ ตัว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ตัวหมอนอันนี้เป็นด้ง
ตัวหม่อนอันนี้คือคือกระด้งเลี้ยงหม่อนใช่ไหมครับ
กระด้ง จ้ะ
เลี้ยงหมอน
เลี้ยงหม่อน
แล้วต้องโตขนาดไหนคะถึงจะสามารถให้ไหมได้หรือยังไงคะคุณแม่
ตัวนี้จะตัวเล็กถึงอีก หมอนรุ่นแล้วถือ มันจะเป็นหมอนสามแต่เนี่ยกันเป็นนั้นมากก็เป็นหมอน นอนหาหน้าก็จะเป็นโตนั่นได้
ตัวตัวนี้นี่เอามาจากไหนครับคุณ
ตัวนี้ทางทางศูนย์มาคือทางศูนย์เฉลิมพระเกียรติขอนแก่น
อ๋อ คือ
อ๋อ
เพื่อเสียตุ่ม
มีคนนำมาให้แล้วเลี้ยงพอเลี้ยงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
จากศูนย์ขอนที่จังหวัดขอนแก่น
ครับนำมาเพาะเลี้ยง นานแค่ไหนครับถึงจะได้เป็นไอ้ก้อนไหมก้อนเล็กๆที่จะเอาไป
เส้นก้อนไหม
ประมาณยี่สิบสามวัน
ประมาณยี่สิบสาม
ยี่สิบสามวัน
แล้วเอาอะไรให้มันกินเหรอคะ
แม่หมอน
ใบ
ค่ะ
ได้หมด
มา นี่เป็นหมดแล้วแต่ว่ามันไม่
นี่ครับคือใบหม่อนใช้ในการเลี้ยงไหมใช่ไหม
เราเราเราต้องมาทำให้มันเป็นเส้นๆก่อนใช่ไหมคะ หรือว่าเอาวางไปเลย
ค่ะเอาวางเลย
เอาวางเนี่ยมันก็จะกินเลยใช่ไหม
จ้ะ
ไอสังเกตจากโรงเลี้ยงเนี่ย ต้องเป็นที่มิดชิดใช่ไหมครับไม่ให้แมลงวันเข้ามา
ค่ะพิชิตอยู่แต่ว่าอารมณ์จะเป็นอากาศปลอดโปร่งไม่ดี
ใช่ไหมครับ มีอากาศถ่ายเทแต่ว่าต้อง คล้ายๆเหมือนกางมุ้งให้มันอย่างนี้ใช่ไหม
ต้อง จ้ะ
ครับ ครับ
คือเกี่ยวกับแสงไหมคะว่าต้องไม่ให้แสงมากหรือว่าอะไรยังไง
เกี่ยวเพราะว่าจะมีอันที่ นั้นมาแห้งแล้วก็ที่เฮอทืบแห้งนะอันทืบแห้งมันก็สิคือความชื้นต้องให้มันมีอากาศเฮาถึงมันจะมีชื้นแห้ง
อ๋อไม่ให้ชื้นมากแล้วก็ไม่ให้แดดมากใช่ไหมคะอ๋อ
จ้ะ จ้ะ
แล้วให้ให้
ให้ ให้เลี้ยงใบหม่อนนี่วันละกี่ครั้งครับให้กี่รอบ
วันละสาม
สามครั้ง
เหมือนเช้ากลางวันเย็นอย่างนี้เลยเหรอคะ
จ้ะ
เหมือนคนเลยใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อ
อ๋อ อันนี้คือยังยังไม่สามารถให้ไหมได้ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ยังตัวเล็กอยู่
เคยเลี้ยงนี่มันเคยตายไหมครับ
เคยตาย
เคย สาเหตุเกิดจากอะไรครับที่มันตาย
มีเชื้อโรค อืม
มีเชื้อโรคดังนั้นเรา
ถ้าฆ่าเชื้อไม่ได้ก็ตาย
แล้วแล้ววิธีการฆ่าเชื้อนี้ทำยังไงคะคือว่าสมุนไพรหรือว่าเรามีอะไรยังไง
เอาคลอรีนล้าง
ล้างล้างล้างในนี้เหรอคะหรือว่า
ล้างกระด้ง เครื่องมือใช้ก่อนใช้
อ๋อก่อนคือว่าเรา
ก่อนก่อนจะ
ก่อน
ก่อนใช้เราต้องเอาคลอรีน
เลี้ยงเราจะใช้คลอรีนล้างเพื่อไม่ให้มีเชื้อโรคใช่ไหมครับ อ๋อ
แล้วแล้วเอาผ้าปิดไว้อย่างนี้คือปิดเพื่อไม่ให้
ไม่ให้ ใบหม่อนนะ
แห้ง คือทำไมไม่ให้ใบหม่อนแห้งอะคะคือ
ถ้ามันแห้งแล้วมันจะไม่กินแล้วก็คลุมไว้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ถ้าเป็นอากาศร้อนๆประมาณเมษานี่จะได้เอาผ้าชุบน้ำมาหมาดแล้วเข้า
สาเหตุ
ให้ความชื้น
หน้าไปเพื่อความเชื้อ
อ๋อ
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคอนโดคอนโดหม่อนนะครับอันนี้ใช่ไหม
คือ
ตอนนี้อยู่บ้านบ้านทุกวันในหองแข้งแต่ว่าเขานั้นมา
ของ
จะเป็นชั้นเลี้ยงไหมค่ะพี่ว่า
ฉันเลี้ยงใหม่แต่ว่า
ชั้น
ภาษาถิ่นเรียกว่าคองแคง
แข้ง
แคง
แคงอ๋อ
ภาษาถิ่นเรียกว่าแคง
ค่ะ
เหมือนโรงคล้ายๆคอนโดเลี้ยงไหมครับใช่ครับอันนี้คอนโดเลี้ยงไหม
แล้วใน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 ถาดหนึ่งนี้ได้ไหมประมาณเท่าไหร่อะคะได้เยอะไหมคะ
อันนี้มีจ้ะก็มันสีไทยเฮาก็สีดีแต่ละรุ่นก็เลี้ยงแผ่นนึงไหมมันจะมีคารามาคือแผ่นนึงก็เลี้ยงมันจะได้ประมาณ
คือ
ยี่สิบ เกิดยี่สิบดงเนี่ยแบบนี้ก็สิได้ประมาณสองใหม่ประมาณสองโล
อ๋อถ้าถ้าถาดหนึ่งก็ได้ประมาณสองโล
อันนี้มันมีได้นั้นมามันสิ นี่มันก็ได้สี่อันถ้าย่างได้หลายมันก็ได้ประมาณโลนี่นะเพราะว่ามันแบบว่าแผ่นนึงนี่แบ่งกัน
อ๋อ
อ๋อครับ
อ่านี่
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณมาก
ก็ขอขอบคุณครับ
อ่า
นะคะที่ให้ข้อมูล
อันนี้เลี้ยงเลยได้ไหมครับ
<laughs> มีเลี้ยงค่ะ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ ที่ กี่
คือตอนนี้เป็นขั้นตอนในการทอ
เป็นตอน ขั้นตอนในการทอนะครับ
อันนี้อันนี้ทั้งหมดนี้เรียกเรียกเรียกว่ากี่นะคะเป็นโครง
ยายยายครับทั้งหมดไอ้
อันนี้เรียก
อันนี้กี้
กี่
กี่
อันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรครับ
อันนี้ฟืม
อันนี้แหละครับ
อันนี้ฟืม
อืมอันนี้ไม้กับผัน
ไม้คำพัน
อืม
ไม้คำพัน
อันอัน
อืมอันนี้กระสวย
กระสวย
อืม
กระสวย
อันนี้แหละครับ
อันนี้หลอด
หลอด
หลอด
หลอดหลอด
อืม
หลอด
หลอด
ก็คือหลอดเนี่ยมันจะมีสองไซส์นะคะ
อืม อืม
คือไซส์นี้ก็คือหลอดที่
ใช้สำหรับนี่มัด
อืมที่
ไว้ไว้ไว้
ลาย
อันอันนี้ที่บอลลาน
เป็นมัดลาย
มัดลาย
อืม
แต่ว่าอันนี้เอาไว้ใส่กระสวย
ทอใช้
อืม
กระสวยไว้
ทอ
ไอ้สันเนี่ย
ทอ
เอาไว้ทอ
ถือกระสวยอันนี้เอาไว้เกาะลาย
เจาะลาย
อืมอันนี้ก็เป็นฟืมอันนี้ก็เป็นเห่ามัน
อันนี้อันนี้อะไรนะ
อันนี้เป็นเหานะคะอันนี้คือเหา
อืมเห่าฟืมอันนี้เห่า
อันนี้เหาฟืม
อันนี้เหาฟืมอันนี้
อืม
อันนี้ฟืม
ฟืม
อืม อันนี้นะเห่าลาย
อันนี้เหาลาย
อันนี้เหาลายอันนี้คือเหาลาย
อืม
ส่วนข้างบนนี้ก็คือไม้ที่สอดนี่ก็
คือคืออืม
ลายใช่ไหมครับ
ลายมันอันนี้ลายมันอืม
อันนี้เป็นลาย
ค่ะหลังจากที่เราสาวไหมจากตัวไหมได้แล้วนะคะเราก็จะได้ไหมมาเป็นปอยแบบนี้นะคะแต่ว่ายังไม่ได้เป็นสีนี้นะคะจะเป็นปอยแบบนี้ถ้าเราอยากได้สีเราก็เอาไปย้อมนะคะพอเราได้มาเป็นปอยแล้วนะคะเราก็จะเอามาใส่โครงแบบนี้ซึ่งภาษาถิ่นหรือว่าที่ผู้เฒ่าผู้แก่เรียกนะคะก็คือว่าโฮงค่ะเราจะเอามันมันยังที่ยังที่เป็นปอยอยู่มันจะยังเรียงตัวกันไม่เป็นระเบียบเราก็เลยจะเอามากวักนะคะกวักใส่อักอันนี้คืออักนะคะอักไหม
กวัก ใส่อัก
เรามากวักเพื่อให้เส้นไหมมันเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบ แล้วพอเรียงตัวกันอย่างเป็นระเบียบในอักแล้วเราก็จะเอาไปปั่นใส่หลอดเล็กๆเมื่อกี้ค่ะที่เห็นของคุณยายนะคะแล้วก็ที่ใส่หลอดเล็กๆนั้นแล้วก็จะเอาไปใส่ในกระสวยเพื่อเอาไปทอเป็นผ้าต่อไปค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาสอบถามข้อมูลจากคุณแม่กอบเกื้อโพนทานะคะ ซึ่งจะเป็นผู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับลายผ้าไหมแพรวาค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คืออะไรคะคุณแม่คะ
ที่เก็บลายหกสิบลาย
อ๋อนี่เป็นรวบรวมลาย
รวบรวมลายทั้งหมดหกสิบลาย
ทั้งหมดของผ้าไหมแพรวาหกสิบลายนะคะ แล้วในตู้ข้างหลังนี้คืออะไรคะคุณแม่
นี่คือผ้าไหมแพรวาค่ะ นี่เป็นผ้าพันคอ
อ๋อค่ะคือว่าผ้าไหมแพรวานี้ก็จะทำเป็นหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นผ้าซิ่นแล้วก็ผ้าพันคอ
ค่ะ ผ้าพันคอผ้า พันผมม้วนผม
อ๋อ ค่ะ
ผ้าสับพิเศษ
แล้วก็มีการแปรรูปมาทำ
ค่ะ เป็นกระเป๋า
เป็นกระเป๋าเพื่อเพิ่มเพิ่มมูลค่าด้วยนะคะนี่ค่ะ
ค่ะ
สวยมากเลยนะคะ มีทั้งสะพายข้างแล้วก็เป็นกระเป๋าสตางค์เล็กๆสำหรับคุณผู้หญิง แล้วนี่คือ ตัวอย่างลายผ้าไหมนะคะที่เป็นมีทั้งลายดั้งเดิมแล้วก็ลายประยุกต์ ซึ่งลายดั้งเดิมที่เด่นๆก็มีอยู่สามลายใช่ไหมคะคุณแม่คืออันนี้คือลายอะไร
ลายใบบุญค่ะ
ค่ะอันนี้คือลายใบบุญนะคะ คือเราจะสังเกตได้จากตรงไหนคะคุณแม่
ที่กกของมันใบของมันนี่ค่ะ
อ๋อตรงนี้นะคะ
ตัวเล็กๆนะคะ
ตรงนี้ตัวเล็กๆตรงนี้เหรอคะหรือว่าตรงนี้
ค่ะ ตรงนี้ค่ะเป็นกกของมันเนี่ย
อ๋อ อันนี้
ค่ะนี่เป็นใบของมันนะคะ
อ๋ออันนี้เป็นใบของมันและนี่เป็นต้นของมันใช่ไหมอ๋อเป็นต้นของต้นใบบุญ
เป็นต้นของใบบุญ นี่พันมหา
อันนี้เป็นพันมหานะคะ
ค่ะ
นี่นี่ก็จะเป็นลายที่เป็น
นี่ค่ะเป็นพันมหา
ถ้าถ้าเห็นแบบนี้ก็ว่าเป็นพันมหาใช่ไหมคะอ๋อค่ะและอัน
พระค่ะ
แล้วอันนี้ล่ะครับลาย
นี้
พญานาค
สังเกตจะ
นี่ค่ะตัวพญานาคของ
ตรงนี้ อ๋อ
ตัวพญานาค
มันค่ะ
ค่ะ
อันนี้ทั้งสามลายนี้เป็นลายดั้งเดิมหมดเลยใช่ไหม
ค่ะมีหลายลายตั้งเดิมแต่ยกตัวอย่างมาให้แค่สามลายเนาะค่ะ
อ๋อยกตัวอย่างที่เด่นๆมีสามลาย
ครับแล้วอันนี้ล่ะครับสอง
ลายประยุกต์ค่ะลายลายประยุกต์
สองลายนี่นะครับเป็นลายประยุกต์
คือลายประยุกต์นี้เกิดจากอะไรอะคะคุณแม่
เกิดจาก เราเราก็ประยุกต์ออกมา
อ๋อ
ค่ะ
คือคนเฒ่าคนแก่อย่างนี้ใช่ไหมคะเขาคิดลายใหม่ๆออกมาอ๋อ
ค่ะ คิดลายออกมา แล้ว มาเริ่มลายใหม่
อ๋อค่ะ
อ๋อ
เพื่อตอบโจทย์สำหรับผู้ใช้อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นลาย
ของลูกค้าของเรา
ลายผ้าไหมแพรวาทั้งหมดนะคะ อย่างมีมีตู้ ด้านนี้
มีหลายแบบ
มีหลายแบบหลายลายหลายสีให้เลือกสรร นอกจากเป็นผ้าสิ้นแล้วก็ยังมีเสื้อด้วยใช่ไหมคะ
สลงก็มี
อ๋อมีแบบสโลงด้วย
มีผ้าตัดชุดด้วยนี่
อ๋อผ้าที่เราเอาไปตัดชุด
แบบนี้ นะ นี่ตัดชุดผ้าไหมเหมือนกัน
อันนี้เป็นผ้าไหมนะครับ
ค่ะจะเป็นพื้น
อันนี้เอาไปตัดชุดนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นสโลง
ผ้าสลง
นี่สโลง
ค่ะสลง
ใช่ได้คนนี้ก็ได้
แล้วอันนี้คืออะไรล่ะคะ อันนี้เป็นผ้าผ้าพันคอ
เป็นผ้าฝ้ายค่ะ
ผ้าฝ้าย อันนี้ก็เป็น ลายเฉพาะของ
ลายเหมือนกันค่ะ แต่เป็นแบบฝ้ายจะเป็นฝ้าย
อ๋อเป็นผ้าฝ้าย
เป็น
ใช้ฝ้ายทำใช่ไหมครับอันนี้
ใช้ฝ้ายทำก็ได้ค่ะผ้าแพร
อ๋อผ้าไหมแพรวาใช้ผ้าทำก็ได้
แพรวาฝ้าย มีหลายแบบ
ครับ
แล้วแต่ประยุกต์ออกมา
นำแล้วก็มีการเอาสโลง
มัดหมี่ก็มี
อ๋ออันที่เป็นมัดหมี่ ก็เป็นลายเฉพาะของแพรวาอย่างเงี้ยเหรอคะของผ้าไหม
ค่ะ ลายของ
แพรวา
ค่ะ
แล้วก็ยังมีการเอาสโลงไปทำเป็นเสื้อ
เสื้อก็ได้ตัดเสื้อก็ได้ แล้วแต่ประยุกต์ออกมา
อืม
แล้วส่วนมากที่ลูกค้ามาที่นี่เขาถามหาลายอะไรกันล่ะคะ
ลายพญานาค ลาย
ลายที่นิยมปัจจุบันนี้คือลายพญานาค
ค่ะ
ใช้
ชอบลายพญานาค
ครับตอนนี้เราก็ ห้องเกียรติประวัติของ ศูนย์ศิลปาชีพผ้าไหมแพรวาของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับซึ่งเราจะเข้าไปดูนะครับว่า สร้างชื่อเสียงอะไรบ้างและได้รับรางวัลอะไรบ้างครับเชิญครับ
อนใครใคร ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
ค่ะเราก็ได้เห็นแล้วนะคะว่าผ้าไหมแพรวา ก็ มีรางวัลการันตีนะคะว่า
เยอะมาก
ได้รับความ นิยมมาก แล้วก็เป็นอะไรที่บ่งบอกถึง ความเป็นมา
ความเป็นเป็นมาและเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นทั้งลายผ้าและก็การทอที่ประณีตครับ
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอฝากให้ทุกท่านได้ตระหนักถึงคุณค่า และร่วมกันอนุรักษ์ให้เอกลักษณ์นี้อยู่คู่กับประเทศไทย สืบทอดต่อไปให้กับชนรุ่นหลัง ขอขอบคุณค่ะ
ฉันมีรอยยิ้ม พิมพ์ใจ พูดฉันพูดไม่เหมือนชาติใด ภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย เธอลองมองดูสิว่าเธอนั้นมีเสน่ห์ เธอนั้นมีความเท่ที่มันไม่เหมือนใคร เธอลองมองดูสิว่าไทยนั้นมีเสน่ห์ ไทยนั้นมีความเท่ที่มันไม่เหมือนใครใคร ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย